ถ้าค่อยล่างราคามันสูงเลยมันล่าง
ไม่งานนี่
โอ้ยมาสร้างว่าเถอะเนาะ
นครปากขาบวกด้วยมันกันเดียวไว้งานครับมึงมึงไว้งานนี่ โอ้ไม่ได้จุดสนามไว้ไงมาหากินสนามไว้หน่อยเลยวันนี้ มาหากินสนามไว้หน่อยตัวนี้
ว่า ว่าที่มาศึกษาดูงานเฮียนจากลูกพี่เป็นแบบอย่างให้ลูกพี่เราเอ้ยมึงจัดเลยว่าสั่นเพิ่นว่า
นครปากขะบวกโดมออนซอนดีห้าสิบหกสิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม
ใจบุญวอเทคบวกเหน่งนำชัยแอ๊ดเทวดาเอ้า
ใจบุญวอเทคบวกหนึ่งนำชัย หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ห้าสิบแปดสิบ
จุดดอกไม้พลานเพิ่นแล้วเพิ่นเลยอยากเอามาจุดออกนครผักขาบวกโดมออนซอนดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
เอาไปเทียบไหม ตัวไงเนาะ เทียบไปเลย
เอาออกแต่สวัสดิ์จัง เปียกอาบหางเบิด
ได้เวลา ทำการแล้ว นครผักขะนะครับพอสาม มือน้ำเป็นหัวแหลม ฟ้าใหม่เสือหวยบังไฟแห่เลย
แห่แล้วมือบ้านนึง
ห้าสิบแปดสิบเลยกำกับ
พูดแล้วหางอยู่ที่
ห้าสิบแปดสิบเลยกำกับ
หา
เรามาลุ้นกันมันมีสิบวกกับรูปออสเตรเลียนี่นครผักขะ เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าฐานนะครับ อ่ะไปเอาหน้าฐาน
มียางเอาไปนำ
นครพระคะมือนี้สิบัวกับโดมออสเตรเลีย หอดหน้าฐานแล้วนะครับ โอ้ยทีมงานกับมีเด็กงึกงึกงักงักเคยขึ้นแต่ท่อหาเออขึ้นท่อสาม เออ เอามาหลุนมาเบิ่งกันครับมาหลุนมาเบิ่งน้ำกันเด้อมือนี้ วายมันๆนะนะครับ
มันๆนะ
เออ มึงเป็นคนแบ่งไฟกับพ่อแล้ว
ครับน้องไทเกอร์
เอาละครับตกแต่งบั้งไฟแล้วนะครับสำหรับบั้งไฟทอสามนครผักขะมื้อนี้นะครับ บวกกับโดมออนซอนดีมันเป็นบั้งไฟแห่เด้อบอกก่อนเมื่อวานนี้บ่ได้จูดล่างแล้ว
เครื่องนี้บ่
เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งนะครับ
บ่ได้ใส่
ต่อไปนะครับ น้องบอลลูน น้องบอล
เอาเรามาลุ้นมาเบิ่งครับบั้งไฟหมื่นนครผักขะบวกโดมออนซอนเดนะ เป็นบั้งไฟแห่นะครับบั้งไฟแห่บ่ได้จูดเมื่อวานนี้ล่างแล้วเท่านึงเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งว่ามื้อนี้ สิชื่นหมื่นบ่ห้าสิบแปดสิบไปสองร้อยนะครับเลขกับกับ ทอสามนะครับทอสามนะเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งไปน้ำกันครับ ล็อกหางใกล้สิแล้วแล้วละนะครับ หัวแหลมละล็อกหางนะครับแล้วก็ทีมงานหนูนะ คนยิงกุยนะเล็งดีเด้อเล็งดีเด้อมันบ่ค่อยได้เฮ็ดบั้งไฟทอสาม อ่ะให้กำลังใจนะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ในเด้อนะครับสำหรับบั้งไฟหมื่นบั้งไฟทอสาม ของนครผักขะมันนี่บวกโดมออนซอนดีนะ
ซอนเดห้าสิบแปดสิบบวกโดมออนซอนเดครับ
เอา
ขยับออกเด้อ
ทอสามนครผักขะบวกโดมออนซอนเด
บั้งไฟ ลากสองร้อยครับไปสองร้อยเด้อไปสองร้อย เหมือนไปสามร้อยเด้
ห้าสิบแปดสิบ
เป็นบั้งไฟเพิ่นลานเพิ่นแล้วเพิ่นเลยอยากเอามาจูดออกนครผักขะบวกโดมออนซอนเดครับหนึ่งสองสามไปครับ
ไปละไป ไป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  ไป
ขวางกาเบาแล้วครับโชว์ซับกับเบิ่งไปก่อนครับ มันโตมากกับเบิ่งไปก่อนครับโชว์ซับ นครผักขะบวกโดมออนซอนเด อยู่ครับ ฝั่งมือ เผาไม้ทำงานเลยนะครับผมนครผักขะบวกโดมออนซอนเด เบาเลยที่กันครับ
อ่ะลุ้นกันครับลุ้นกัน
มันบ่มีออก
เป็นยังไง
สามร้อย
เป็นยังไง
สุดยอดเลย
โอ้ย มัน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 
หางเลยแน่นอน
หมูมันดีว่ะ
หางหางหาง
ได้อยู่โอเคเดี๋ยวหลุดกันไปก่อนเนาะ
ครับผมคุณเลิกก่อน
หลุดกันไปก่อน ครับเดี๋ยวหลุดเวลาโดมออนซอนเดย์บวกนครผักขะนครผักขะบวกโดมออนซอนเดย์
เดี๋ยวนี้มาหลังมันบอกมันมันอยู่ฝาเพิ่นเดียวเลยนี่
ครับครับ
สามร้อยสิบห้าวินาที
สองร้อยยี่สิบผ่านไป
บังหมื่นกับบังเด้อ
โอ้เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใกล้ๆครับ
ครับครับ
มันเห็นนี่นะมันไป
โดมออนซอนเดย์ครับสองร้อยสามสิบพันไป
สองร้อยสามสิบพัน
ดีดอกแค่สิบห้านะ
เจ็ดสิบห้าพอพิกทาพิกทางครับดีอยู่ไว้อยู่ครับของนครผักขะบวกโดมออนซอนเดย์
เอาห้อนชัดเจน
ห้าสิบแปดสิบพุ่นเด้อ ห้าสิบแปดสิบพุ่นเด้อ
ฮะ
ห้าสิบแปดสิบพุ่นเด้อ แม่น สูสี
อ่าหัวดอนครับนครหัวดอนห้าสิบหกสิบลุ้นกันรอนครหัวดอนครับบนพร้อมบ่ พร้อมอยู่ครับพร้อมอยู่ขอให้โชคดีครับนครหัวดอนครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ นครผักขะ สบายสบายครับแปดสิบพันแล้ว
มาหัวดำ
แปดสิบพันแล้ว
นี่ละพี่น้องบังไฟครับบังใหญ่เพิ่น
ตั้งแต่ตั้งแต่มันเขาเลย
นี่เขาตัวนี้มันวะโอ้นั่นเห็นอยู่เนี่ย
สอนมา
สามร้อยกว่าอยู่หรอ โอ้ ได้การได้การครับบอกไฟล่างแล้วทีนึงเมื่อวานนี้
สามร้อยกะพันไปครับบังเมิน
สามร้อยพันไปอ่ะ นครปากกาบวกโดมออนซอนเดย์ อัดตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว สิไปจูดภาคใต้บ่ได้จูดเขาเอาบางเดียว
อ่าสอซาเล้งนะครับสอซาเล้ง
เดี๋ยวลุ้นเวลาสุดท้ายครับเดี๋ยวลุ้นเวลาสุดท้ายเลยนะครับ กับทีมงาน
เดี๋ยวรอก่อนครับบังไฟหมดเมฆอยู่
ศูนย์จับเวลานะครับ ตื้ม
แล้วครับของนครปากกาบวกลมออนซอนดีครับสามร้อยยี่สิบแปดวินาที
สามร้อยยี่สิบแปดนี่ ล่างแล้วได้นี่เทื่อนึง หมานหมานอยู่ ทอสองนะครับของจานเอ็ด คือได้ใส่มือหนามคนนี้
บังแรก
เงยจ้ะ
บังแรกลูกพี่ว่าล่องเป็นหนูล่องยาก่อน
ถ้าคอยล่างราคามันสูงเลยมันล่าง
อ่า บางแรกกันวันนี้ของฤดูกาล
ไม่ลูกพี่ได้เลยเอาเลย
เลยเอาตัวเนาะ
อ่ะตอนสองนะครับตอนสอง แอดเทวดาบวก บวกวะนี่บวกวะนี่บวก
ใจบุญ
ใจบุญวอเทคเสียบอยนะครับเสียบอย รถแห่ใจบุญวอเทคนะครับ นะติดต่อได้เลยเด้อรถแห่ใจบุญวอเทคนะครับเสียบอยวินยูรังสีนะ นั่นแหละในเสือหนึ่งน้ำใจนั่นแหละ กลางหนักเอื้อกพุ่นนั่นแหละ
มันไม่ข่อยข่อยใส่บ่ได้เว้ย มันเอา สอง เอ็กซ์ แอล คนไม่ข่อย
โอ้ยไม่ใส่สองคนหมดตัวนั้น ใหญ่บ้านนั่น บังแรกของค่ายแอดเทวดานะครับบวกใจบุญวอเทคเด้อ ทอสองนะครับทอสองเดี๋ยวมาติดตามผลงานมือนี้ เหน่งนำชัยเป็นมือน้ำ
ว่าที่ว่าที่มาศึกษาดูงานเฮียนจากลูกพี่เป็นแบบอย่างให้ลูกพี่แล้วมึงจัดเลยว่าสั่นเพิ่นว่า
อ่ะ
เออ
ได้การเลยล่ะ
ล่างราคาสูง
พูด ผ่าแดงผ่าแดงวันนี้
ราคาห้าสิบหกสิบได้หอดมือเลย
อืม
สามร้อยยี่สิบตัว ตั้งแมน
พอดีพอดีพอ
รวมรวม
สองแล้วสองแล้ว เทื่อที่สามนี่คิดว่าสิได้อยู่
เป๊ะ
เทื่อที่สามนี่คิดว่าสิพอดีอยู่
มันเป็นหูทอหา
ขาดแนวแก่บ่หรือไง ขาดแนวแก่
ไหนๆกันไหนๆล่ะ
เติมเรื่อยๆตัว เออแม่นไม่ว่าย่าน
โอมาละของนคร
ว่าแต่หมูย่านมีแอบว่าจะฟ้องไปเลยบ่ เปิดอาลาด
โอ้ยก็พอได้เว้าเรียนเว้าหัวก็ไปโดนมันไปทันละ ก็ไอ้เพิ่นก็เป็นประธานไอ้โดมเราก็เป็นประธานชมรมโอ้ยรองประธานชมรมคนละครอบครัวของจังหวัดที่สิเกตตัวนี้ประธานใหญ่จังหวัดอำเภอมหา
แม่น
ประธานชมรมคนละครอบครัวเนาะ
แม่น
ยังซุ่มน้อยบักคำเถ่ามั้ง
แม่นทำต่อเดี๋ยวทุกหน่อยคำตอบเป็น
สาขาข่อยก็ผมก็ราศี
นั่น
ชมรมคนละครอบครัว
ก็เลยมารวมกัน
เออต้นนั้นน่ะอำเภอเมืองอยู่บ่นั่น อันนี้ประธานชมรมคนละครอบครัวมหาย่างตุ้ม ราศี
อำเภอเมืองตัวแทนอำเภอเมืองเขาว่า
อำเภอเมือง
แต่เมียบ่ไปน้ำหรอมึงเหรอวะ
อันนั้นนี่อันนั้นตำบลตำบลน้องหมีป่ะนั่น ชมรมชมรมคนละครอบครัวตำบลน้องหมี
นี่นะ
นี่เจริญ
ยี่จะเลื่อนแต่เมียบ่ไปน้ำมึงระวังไว้
เออได้ยินบ่กะ ไอ้มันเมียปานนั้นมึงระวังไว้ว่าซั่นว่า
เมียบ่ไปน้ำระวังไว้
เฮ้ย
มันเป็นขายนาเนี่ยมันไปบ่เอื้อนข่อยมือน่ะ
ได้การหรือเปล่า
เออน้ำก็ยังบ่หันอยู่ รวมมากหลายกันจะมุดเด็กขึ้นกันครับตัวซาเล้งครับ
ตรงนี้แหละป๋าที่พาลูกชายป๋ามา
ได้เลย
นี่แหละป๋าที่พาลูกชายป๋ามา
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับแอดเทวดาบวกใจบุญวอเทค มือน้ำเหน่งนำชัย คนใจถึงบอยานเมียนะครับเหน่งนำชัย เจอก่อนเลี้ยวกลับเท่าไหร่วะ แค่นี้ เลี้ยวกลับเท่าไหร่ก่อน
ไปก่อน
เลี้ยวกลับเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบอก
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
บางแรกของปีก็ได้
บางแรก
สองสามสี่ สี่ร้อย
ป้ายสองร้อย
พงพาณิชย์ บอกน้องเจเจพร้อมขอสู้กับพงพาณิชย์บอกน้องเจเจครับหนึ่งสองสามไปครับ
พี่เลี้ยงพร้อมนะ มีแต่น้ำใช้น้ำกลละมือนี้เอาขึ้นฐาน
ใจบุญว่าเทคบวกแอดเทวดาบวกหนึ่งน้ำใช่มือนี่
อ่ะ
ไอ้ตัวสูงมันมันเด้อ
หนึ่งน้ำชัยนะครับใจบุญวอเทคก็อย่าลืมนะครับรถแห่ใจบุญวอเทคนะเสียบอยเป็นยูรังสีเด้อ ไป ฐานครับ แอดเทวดา บวกใจบุญวอเทคนะครับแถมไปด้วยหนึ่งน้ำชัย ถือหางไว้น่ะคือเบนซ์น้ำชัยเอาลุยเข้าไป มันมันนะคือเรานั่นละ
อืม
เจ็ดวินาที
เด่นน้ำ อร่อยเด้อ
เอามาครับของการ
แอดเทวดาบวกใจบุญวอเทคครับมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงกำลังสีตกแต่งหมากไฟนะครับ เบนน้ำชัยแล้วก็ทีมงานนำหมากไฟเข้ามาครับ หอดนาฐานแล้วนะครับ รถแห่ใจบุญวอเทคนะครับอย่าลืมนะครับเสียบอยวินยูรังสีนะครับ สั่งสรรค์นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับ ใจบุญวอเทคนะครับรถแห่สุดยอดนะครับมัน รถแห่ ค่ายนี้นะครับรับประกันโดยโดมออนซอนเดย์ด้วย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นผลงานของแอดเทวดาบวกใจบุญวอเทคบั้งแรกของปีนะครับในขนาดทอสองนะครับพี่น้องนะในขนาดทอสองอ่ะ พี่น้องเป็น เอฟ ซี แอดเทวดาอยู่จุดใดมองใดคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แอดเทวดาบวกใจบุญวอเทคมันหมันนะ เอาละครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อนะครับสำหรับแอดเทวดาบวกใจบุญวอเทคทอสองนะ กำลัง ล็อกหางอยู่นี่ละนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ หมันๆนะ
สายรอ
เอาละครับเบนน้ำชัยนะครับ
คู่ขันครับ
เตรียมตัวสีต่อสายไฟแล้วนะ
หกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ด
สำหรับบั้งไฟทอสองนะครับ
ขอให้โชคดีครับคู่ขันครับหนึ่งสองสาม
ตึง
ปล่อยครับ ลำโตไปเลยละเกิดคู่ขันครับ แล้วก็น้องยาย่านะครับน้องยาย่าลงมาแล้วนะครับ
โอ้หนึ่งน้ำชัยนะครับมา
เบอร์เดียว
เอาเสือมาฝากคนใส่เลยมาเถอะ
แปด
โอ้ยรอครับ
ยังก็ฉายาเขานี่
เสือหมัน
มันหมานนะ
เสือหมันเสือหมันมาแน่นอนครับหมันแน่นอน
ต้องหมานมันนี่ต้องหมานเด้
นี่
ต้องหมานเด้อย่าให้ใครหน้าใครตาเด้อได้เสือใหม่
ปากแรกปากแรกพร้อมนะ เอาละครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเบ็นน้ำชัยต่อ
บังก่อนแล้วก็จังแรกแรกแรก
สายไฟแล้วนะครับต่อสายไฟแล้วเดี๋ยว
ถูกไปปลุกกันมาหลังๆปัดเกียบสองคน
เตรียมมาลุ้นไปนำกันครับกับ ใจบุญวอนเทคบวกแอดเทวดานะครับบังแรกของค่ายของปีเลยละ
มาพอดีไปแล้วเดินผู้พันครับ
ในขนาดท่อสองนะในขนาดท่อสอง อย่างใดก็ขอให้ทีมงานหมันๆนะ
ครับผมเอาบังต่อไปครับ
ใจบุญวอเทคบวกเน่งน้ำชัยแอดเทวดาเอามาแล้ว
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดห้า มาครับพร้อมขอให้โชคดีครับใจบุญวอเทคบวกหนึ่งนำชัย หนึ่งสองสามปล่อยครับ
โอ้โหโอ้โห
ใจบุญวอเทคครับไปครับใจบุญวอเทคบวกหนึ่งนำชัยเจ็ด
ใจบุญวอเทคบวกเน่งน้ำชัยบวกแอดเทวดา
ห้า ถือว่าไปได้ดีครับลำตัวครับ
ลำโตถือว่าสุดยอดมากครับโอ
จังหวะล้งพุละ
ย คุณเด้อพี่น้องเห็นระบบข้อระบบเผาใหม่บอนะครับ
หลัก
นี่คือบังไฟขนาดทอสองบังแรกของค่ายแอดเทวดานะครับบวกใจบุญวอเทค
หนึ่งนำชัย
บวกเน่งน้ำชัย
น้องเบียร์กับขวัญกะเบาน้องเบียร์ปังขึ้นไปก่อนครับ
พุ่น โอ้ยคอพุ่นเกี่ยวอยู่พุ่นเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย
เป็นยักษ์นมโน้มมาจะเรียกใจบุญวอเทคบวกหนึ่งนำชัยครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
เอาลุ้นกันไปก่อนครับลุ้นกันไปก่อนเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะครับ
ครับ
หนึ่งนำชัยบวกใจบุญวอเทค
ราคาเจ็ดสิบห้าใจบุญวอเทคบวกหนึ่งนำชัยครับสบายสบาย
ดีอยู่ไหวอยู่โอ้โห
ปีกว่าครับน้องเบียร์ สามร้อยสามสิบห้าวินาที โอ้บอลเก่งแต่บังไฟแสนบังไฟหน่อยแล้วก็เก่ง
เอาลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับ หนึ่งนำชัยบวกใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดา
แอดเทวดาบวกหนึ่งนำชัยหรือใจบุญวอเทคนั่นละ เจ็ดสิบห้าพันแล้วพี่น้อง
เจ็ดสิบห้าผ่านแล้ว
อ่ะนครฝ่าหวนพร้อมเด้อป๋าพร เอานครฟ้าหวนครับราคาที่ ห้าสิบเบอร์เดียว ขอให้โชคดีครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับนครฟ้าหวน
เอารอลุ้นเวลาสุดท้ายพูนละ
ไปแล้วครับเน่งนำชัยบวกใจบุญวอเทคหรือแอปเทวดา
เออ เอา
สองร้อยเก้าสิบห้าวินาที
สองร้อยเก้าสิบห้านะครับ
ต้องแก้ไขนะครับบางแก้ไขเสือโหยห้าสิบ
นี่
ห้า
เอาไปแล้ว พญาจาพญาจากุยทอสองนะครับนครผักขะ บวกโดมอสเน่อีกคือเก่าได้หมดนี่ <laughs> เอา เป็นหมอกไฟแห่มาอีกตั้งแต่หมู่บ้านคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นในสนามนี่ กำลังสีเข่าหอดฐานล่ะเดี๋ยวมาลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับ เอาละครับมาหอดฐานแล้วขึ้นฐานนะครับนี่คือนครผักขะทอสองนะครับบวกโดมอนซอนเดเด้อ
ลามือจังเอาเด้อปลามือเอาพี่น้อง ขังไว้อยู่อย่ามาหลายอย่างขายว่าได้ เอาช่วงนี้เทมาตรงๆเลยเด้อเทผมเทวง
อ่ะทีมงานเข้ามา ตกแต่งซอยกันมันๆนะ
มันหมานนะ
ทอสองครับทอสอง
ตรงๆเลยเท
ของหน่อยของจิ๋วนะ เอาละครับนี่คือบั้งไฟทอสองนะครับทอสองของนครปฐมบวกโดมออนซอนเดมื้อนี้นะครับทีมงาน หัวแหลมโจ๊กเกอร์มาทาง
ตัวใส่เบิ่งไปก่อน
อยากได้กับมันมันนะเออ เอา
อาศัยลูกไหลย้อน
หมูนะพ่อใหญ่จ้าซอยกันเข้าไป
หน้าบัวสูงครับ
เอามาลุ้นมาไอ้วรใจครับ มันหมันนะ
ก้อนก้อนดีสองห้าสิบห้าห้าสิบหกสิบห้า
นครผัก บวกโดมออนซอนเดหัวแหลมเป็นสวดสดเด้อ ห้าสิบหกสิบห้าป่ะ
นะยกลูกนะครับนครผักขาครับ
ทอสองทอสอง
ครับผมเจเจบัว หัวหน้าแม็กแล้วก็ลงเสียงอยู่
สองร้อยพี่ ให้กำลังใจคนแพ้ ขอพี่มาเท่าไหร่ครับ
เรามาลุ้นกันครับนี่คือขนาดหน้าสอง
ยังครับพี่น้องบังไฟครับอ่านครพักขาเอวัน ยังอยู่ยังอยู่ยังกำลังล่างอยู่หลายบังอยู่เอามามาครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอวันครับของ เจเจบวกพงพาณิชย์ครับ ร้อยวินาที นครผักขะบวกโดมออนซอนดีห้าสิบหกสิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม บวกโดมออนซอนเดีเอาติดเต้นแล้วครับนครผักขา
โอ้ ย ไฟงานนี่นี่ของโดมมันซันเดย์นี่
ยานเมื่อบ่ท่าน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของครับเจ้าของเมื่อ
ย
ผมไปงานโดมมันซันเดย์นี่
ก่อน
โอ้
นี่
ย
ผมไปงานนี่นี่ผมไปงาน
โอ้ ยมาสร้างว่าเถอะเนาะ
นครปะขาบวกโดมมันซันเดย์ไฟงานครับเบิ่งไฟงานนี่
โอ้ ย
โอ้ไม่ได้จูดสนามไฟใหญ่มาหากินสนามไฟหน่อยเลยวะนี่
ไอ้ตั้งเอาหรอก
มาหากินสนามไฟหน่อยตัวนี้
โอ้ย
นครผักขะไปกระตุกหางขาดเออ
บ่หมาน
ยี่สิบวิยี่สิบวิครับนครผักขะบวกโดมออนซอนดี
สาวสาวซื่อๆสาวซื่อๆเออ หางาด อ่ะบ่หมานครับ
ไม่
ใส่บริการของ
ยางลาพี่น้อง
ใส่บริการของน้องเบลยิ้มหวานเด้อนะครับบางนี่นะครับทอสองนะน้องเบลยิ้มหวานนะ
แน่นอนเลยต้องทุกสามหาอีกแล้ว